ยกน้ำหนักไม่ได้แต่จะไปยกขา ไม่อย่าง อย่างมันหายนะ ร่างกายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายคือฝั่งซ้ายเนาะรวมทั้งมือทั้งขาทั้งสะโพก มันมันชามันลอย รักตัวเองจ้ะไม่ได้รักใครค่ะ หนึ่งก็ได้สปอนเซอร์ฟรี จะเอาหนึ่งปีหรือเอาเดือนต่อเดือนหรือสปอนเซอร์ พูดง่ายๆมีคนจ่ายให้อะ ปกติข่อยจะมาสิมาจ่าย no ลองเฮ็ดจ้ะเฮ็ดได้บ่ได้ค่อยว่ากันขี้เกียจไหม ยุ่งไหมเหตุผลว่ากันไปนะ แต่ละคนเลยว่า